สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะ ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนักร้องชื่อดังทางภาคใต้นะคะ คุณจักรพันธ์ระวิพันธ์หรือว่าพี่ชาตินะคะ ซึ่งเป็นโรคประจำตัวที่ท่านได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านก็มีผลงานทิ้งไว้หลายๆผลงานเลยนะคะ อย่างเช่น บ้านพี่กินแกงขี้เหล็ก
บ้านผีกินแกงขี้เหล็ก น้ำแห้งแพ็กแพ็กใส่ปลาช่อนยาง บ้านน้องกินของดีดี
ฐานใหม่ไปกอง แล้วก็ ฝนตกแซกๆ แล้วก็ ผลงานเพลงดังอีกมากมายนะคะซึ่งเป็นบทประพันธ์ของอาจารย์ประจวบวงวิชานะคะ
กินแกงกะหรี่กินไก่ อบฟาง
ตอนนี้นะคะได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดแม่เตยนะคะตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ท่านเองก็ได้เสียชีวิตลง เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ก็ ทางญาติและก็เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนศิลปินทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องนะคะ ก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยและก็ขอแสดงความเสียใจ อย่างมากในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านในครั้งนี้นะคะ แล้วก็วันคืนวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็ได้มี สมาคมบันเทิงทางภาคใต้เป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ศิลปินทุกๆท่านที่เดินทางมาได้ร่วมไว้อาลัยนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ สุดรักอักษรทองศิลปินชื่อดังทางภาคใต้อีกท่านหนึ่งก็กำลังเดินทางไปที่วัดแม่เตยตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อไปแสดงความไว้อาลัยให้กับ คุณจักรพันธ์ระวิพันธ์หรือว่าพี่ชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนนะคะ ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องของพี่ชาตินะคะ ก็คือคุณ วิเชื้อพินิจสกุลนะคะ ซึ่งท่านเองก็เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะคะ เชิญค่ะ
อ่าสวัสดีครับผม อ่าเป็นน้องพิชาติจักรพันธ์วีพันธ์นะครับชื่อจริง อ่าวิเชื่อพินิจสกุลนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ไม่ทราบความเป็นมาพี่ชาติที่ไม่บายนี่คือมาปันปลือ
อ่าถ้าสืบเนื่องจริงๆว่าถ้าแกเริ่มไม่บายก็คือ สักประมาณสามปีที่แล้วนะครับอ่าพิชาติเริ่มมีอาการอ่อนเพลียนะครับแต่ก็น้ำหนักลดและก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับผลที่ออกมาก็คืออ่าหมอบอกว่าพิชาติเป็นไวรัสซี ไวรัสซีก็คือเป็น อ่าเป็นเป็นเดี๋ยวผมไม่แน่ใจในในรายละเอียดนะครับแต่ว่าน้ำหนักจะลดนะครับผอมลงนะครับ
เริ่ม เริ่มแต่นั้นเนาะ
อ่าครับแล้วก็หลังจากการพี่ชาติก็รักษาตัวอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับโดยการฉีดยาและก็กินยาแล้วก็ไปกลับหาดใหญ่พัทลุงอยู่ทางแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับบอกว่าเออพี่ชาติหายเรียบร้อยแล้วนะครับหายเป็นปกติแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากหายจากไวรัสซีอัน กับประมาณหลังจากนั้นก็อยู่ ดำรงชีวิตอยู่ตามปกตินะครับมีงานมีการเปิดผู้ก็ไปได้การทำทำงานทำการของของตัวเองไปและก็จังหวะไหนที่ร้องเพลงได้ก็ก็ยังไปร้องเพลง
ครับ
ช่วยงานสังคมช่วยงานปักบวกเปิดฟูงอยู่อยู่ตลอดหลังจากนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นมาประมาณ ปีที่แล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่ชาติก็เริ่มมีเริ่มมีอาการ ปวดท้องนะครับปวดท้องแล้วก็ น้ำหนักก็ลดลง พร้อมลงนะครับก็ก็เลยมากลับไปออกบ้านหมอมั่งโรงพยาบาลมั่งอยู่ไปมาก หลังจากหลังจากนั้นเมื่อเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วก็เลยเขาเขาตรวจรักษาอย่างอย่างอย่างจริงจังนะครับ แล้วการผลที่ออกมาก็คือพี่ชาติเป็น
ยังเป็นนัก
มะเร็งที่ตับอ่อนนะครับตอนนั้นประมาณ
อ๋อ จากที่ตัวรุ่นก่อนไม่พบที่เนาะ
ไม่ไม่พบกับตอนตอนเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้พบ
อืม โอเคโอเค
ว่าท่านเป็นไร
ครับ
นะครับแล้วก็ วันช่วงนั้นประมาณเดือนปลายปีนะครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็รู้ว่าเป็น เป็นโรคร้ายนะครับพี่ชาติก็มารักษาตัวประจำอยู่ที่ โรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งก็ได้พักอยู่ที่บ้านบ้านผมซึ่งเป็นน้องชายนะครับเป็นบ้านเกิด ของพี่ชาติด้วยนะครับผมบอกว่าปีว่าไม่ต้องลบไปลบมาที่พัทลุงลาวเพราะว่าบางทีการเดินทางทำให้แกอ่อนอ่อนเพลียนะครับไอ้ท่านอ่อนเพลีย
ครับ
ผมก็เลยว่าให้พี่มารักษาตัวอยู่ที่บ้านผมโดยเรามีพี่มีน้องได้ดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องนู่นนั่นนั่นนี่นะครับใกล้ชิดกับพี่กับน้องนะครับ จากปลายปีที่แล้ว ก็ให้ให้คีโมครบหกเข็มเมื่อเดือนประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับครบหกเข็ม
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆจากน้องชายของคุณจักรพันธ์ระวิพันธ์หรือว่าพี่ชาตินะคะแล้วก็ ทางทีมงานสกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้โดยบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์นะคะก็ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของท่านด้วยนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
ครั้งสุดท้ายเป็นแผ่นซีดีที่อาจารย์เอาไปให้ผมก็คือแผ่นของกศนสงขลา
อ่า
แค่นั้นแหละที่แกผมไว้ นะกศนสงขลาว่าช่วยประชาสัมพันธ์กันเพราะผมมีทั้งไอ้ไอ้สถานีที่ผมรู้จักกันที่ผมเคยจัดเพลงไปให้เขาเนี่ยหลายๆเพลงก็เลยคุณคุยไปคุยมานั้นก็เป็นผู้มีอัธยาศัยดีแต่โดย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 การสัมพันธ์พูดคุยอะไรแต่เนี่ยผมว่าผมขออนุญาตนะผมเรียกพี่จักรพันธ์
ดีจารย์ดีมากๆครับครับครับ ครับ
ผมผมตอนนั้นผมไม่รู้จักชื่อจริงแกที่
อ่า
ใช่ไหมไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงแต่เรียกปรากฏว่าผมไปค้นหาจาก ไม่มั่นใจว่าที่ไหนด้วยกันผมก็ลืมบันทึกไว้แล้วปรากฏว่าแกก็มีเพลงขึ้นมาผมก็อ๋อแกเป็นคนแม่เตยนี่เองเป็นคนตาข้ามสงขลานี้
อืม อ่าอ่า
ถึงเสร็จแล้วผมก็ไม่เคยได้ไปดูผลงานด้านหน้าตรงๆแต่ผมเชื่อว่าแกเป็นคนที่มีความตั้งใจหรือว่าอยากจะสร้างเพลงอะไรแต่บังเอิญมันเป็นศิลปินไทย
นั่น
ซึ่งอาจจะโดดเด่นไปกับสักคิดสักคุยกับอย่างนี้ก็เช็ดเชียดกรุงเทพ
ครับ
มันไม่สามารถที่จะข้ามกรุงเทพไปเหมือนโรมที่ธรรมราชเหมือนสาริกากิ่งทองหรือเหมือนจักทองคนทองแต่ขออะไรไว้อะไรกับการจากไปของผมเดียวกับพี่จักรพันธ์เลยละกันนะเพราะว่ามันมันคุณภาคเนี่ยขอให้ดวงวิญญาณท่านก็ไปสู่สุคติสุขและขอให้
อืมอย่า อ่าครับ ครับ ครับ
มีความสุขถ้าอยู่ที่สุขถ้ามีความสุขก็ขอให้พ้นทุกข์ท่านเป็นศิลปินในดวงใจของนักร้องชาวใต้โดยพิเศษสำหรับคนสงขลาขอบคุณมากๆที่พี่ได้ตั้งไว้นักร้องหรือว่าเพื่อนๆทุกคนมีความสุขจากการฟังเพลงของพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ เป็นตัวอย่าง ที่ดี
วันเวลาเปลี่ยนไปชีวิต จากไปแล้วครับ อีกดาวอีกดวงของภาคใต้ ศิลปินที่ น่าเคารพบูชา และนับถือเป็นบรมครูเพลงใต้พิชาติจักรพันธ์รวิพันธ์ ซึ่งจากไปไม่หวนคืน เป็นผู้ชายเป็นปีเป็นเพื่อนที่ดีมากๆครับ อยู่แม่หมายเพลงใต้มากันกันหลายปี แล้วก็ รับถือแกมาตลอดเหมือนปีคนหนึ่ง เอากับปีล่วงตะบันเรา ก็ไปแกไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ลงมาจากสวรรค์ลงมากล่อมโลกนี้ศิลปิน แล้วก็กลับไปสู่สวรรค์ต่อนะครับไปกล่อมเมืองสวรรค์เขาต่อนะปีปีล่วงนะ รัก คิดถึงเสมอกับ สู่สุคติกับปี
สวัสดีครับผมสุดรักอักษรทองครับเจ้าของผลงานเพลงดังอมตะไอ้หนุ่มเรืออวนจดหมายทหารใหม่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้ข่าวว่าเป็นโรคไวรัสตับนะครับมาประมาณปีกว่าแล้วครับ ก็เรื่องรายละเอียดต่างๆผมอาจจะไม่ทราบมากมายแต่เคยไปเยี่ยมนะครับ ได้ข่าวว่าจะทำการฌาปนกิจวัน พฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ พวกเราขอสร้างบุญอุทิศส่วนกุศล แผ่ไปถึงดวงจิตวิญญาณ ของพี่ชาติจักรพันธ์รวิพันธ์หรือ สุชาติพินิจสกุลขอให้ ดวงจิตวิญญาณไปสู่ สัมปรายภพ และ ไปสู่สุคติและก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววงศาคณาญาติของ พี่ชาติหรือ จักรพันธ์รวิพันธ์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแม็กวิไลพรนะครับก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจ กับการจากไปของพี่ชาติจักรพันธ์ ระวิพันธ์ ซึ่งเป็นศิลปินปากใต้ ที่มีคุณภาพคนหนึ่งนะครับบทเพลงดังโด่งดังมากมายนะครับและก็เป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆศิลปินรุ่นหลังนะครับ ซึ่งว่า ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวการจากไปของพี่ชาติจักรพันธ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus